เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนู สุกี้ครับพี่น้อง มากินสุกี้นะกันได้พี่น้องน้ำซุปครับผมเครื่องทำน้ำซุปครับ หัวไชเท้า หอมหัวใหญ่ หัวผักกาด ตีนไก่นะครับผมน้ำซุปจะได้หวานๆหอมๆครับผม นี่ครับ หมูครับแล้วก็ลูกลูกชิ้นกุ้งครับผม เมื่อกี้ผักนานาชนิดครับ ผักบุ้ง เห็ดเข็มครับเห็ดหอมผักกาดน้ำจิ้มสองรสชาตินะครับผมรสชาติน้ำจิ้มขมกับน้ำจิ้มสุกี้ครับผม ทำกันเลยครับมากินข้าวด้วยกันครับผมมาเด้อกินข้าวสุกี้สุกี้มากินสุกี้ด้วยกันครับผม ทำน้ำซุปกันเลยครับผม รสดีนะครับผม ช้อนนิดหนึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับผม หนึ่งช้อน หนึ่งหนึ่ง แค่นี้นะครับผมแล้วก็ ใส่ เครื่องที่เรา ทำน้ำซุปไปเลยครับผมตีนไก่ครับพี่น้องน้ำหวานเสน่ห์หวานครับ หัวไชเท้าหัวผักกาด หัวไชเท้าครับผมเสน่ห์หวานพี่น้อง แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กมากครับพี่น้องสุกี้สุกี้ ฝนมันตกครับฝนมันตกมันจะกาด นี่ครับ หมู หมูตอนนี้ใหญ่เลยพี่น้อง หั่นมีน้ำจิ้มสองรสชาตินะครับผมน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มขม เอา เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม เดี๋ยวผม พักอยู่ข้างล่างด้วยพี่น้องไม่ใช่พ่อ อืม ครับ สุดยอดครับผมเมนูเพื่อสุขภาพครับผม มาครับผมพี่น้อง เมนูต้องค่อยๆกินเรื่อยๆนะครับมันห่อนมันห่อน เออหมูหมูหั่น หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยครับผม เต็มปากเต็มคำ ผักอยู่ข้างล่างเลยพี่น้อง ผักหลายๆครับดีต่อสุขภาพ สุกี้เราต้องกินเนื้อกินอะไรก่อนนะครับผมผักกินทีหลังครับ เพราะน้ำซุปนี่ออกทีหลัง มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ ว่ากันเด้อ มักเนี่ย น้ำจิ้มสองรสชาติครับผมน้ำจิ้มขมน้ำจิ้มดี ลูกชิ้นกุ้งครับ จิ้มน้ำซุปก่อน โอ้สุดยอด หวาน มีหัวไชเท้า มี หัวผักกาด กับตีนไก่แล้วก็ หอมหัวใหญ่เป็นหวานน้อง เมนูถึงกินค่อยๆกินไปเรื่อยๆได้พี่น้องว่ามันเมนูฮ้อน ล้นเฮ็ดเฮ็ดเร็วบ่ได้ครับเดี๋ยวลวกปากพี่น้องเอ้ย ยังกอบเตอมา ยังกอบตัวมากินแล้วบ่ ขอบเตอมากขอบเตอมากเดี๋ยวขอบเตอ เดี๋ยวกินน้ำบ้าง บรรยากาศ ยามเย็นครับ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับผม ที่นี่ก็เสานี่กระปี้กระเป๋าครับผมลูกแรงสบาย ผักเยอะๆ แลนภาษาไทยก็วิ่งวิ่ง เครื่องหอมนานาชนิด ลูกชิ้นกุ้ง เดี่ยงๆในปาก หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับผม เต็มปากเต็มคำ ซื้อมาเราก็เลย กินกุ้งด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเห็นหอมลงก่อน ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม เมนู เมนูมันนี้เมนูกินยากเล็กน้อยครับผม เมนูญี่ปุ่นเมนูเกาหลีเอา เดี๋ยวนี้ไทยกินดีนะครับกินสุกี้ผมบอกเลยว่าเนี่ยสุกี้จะดีกว่า เอ่อ ไอ้ย่างเนี่ย กินย่างนะหมูกระทะเพราะหมูกระทะมีฟันมีอย่างไรครับผม สุกี้นี่น้ำซุปแบบนี้ก็ดีครับผม แต่อยู่บ้านกับสุกี้ดีกว่าเด้อพี่น้อง ก็แนะนำ สังเกตได้ครับผมคนกินหมูกระทะดูๆหลายๆเนี่ยก็ เป็นโรคเป็นไข้หลายแต่บ่ได้ว่าเลยครับ มักไผมักมันพี่น้องเฮ้ย แต่มันแซ่บเนาะ <laughs> อืม กินเนื้อแล้วก็ค่อยๆเอาอันนี้พักลงครับผม แล้วกินไก่ก็แจ๊ะทีหลังครับ ซุปตีนไก่ก็จะให้มันหวานคือกันรสชาติหวาน เมนูสุกี้ต้องกินไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย กินเร็วไม่ได้ครับ มันร้อน น้ำจิ้มดีครับผมใช้ดีแท้ครับ ดีแท้ต้มมาจากเมืองไทย ผมแซ่บ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย ใส่เต้าหู้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวผักกินได้หลายครับผมผักกินสุดท้ายครับผมเพื่อสุขภาพ กินผักได้หลายสุขภาพดี กินอะไรก็อย่าให้รสชาติจัดมากก็ดีต่อสุขภาพทุกอย่างนะครับผม อาหารไทย เครื่องปรุงเครื่องยัง ซอสเสิร์ชก็จะใส่หลายครับผมเพื่อ แต่แค่พอประมาณ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อครับผม เมนูนี้กินเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ตัวน้ำซุปก่อน หวาน หวานเครื่องที่เราใส่ไป อากาศดีครับ ฝนตก ฝนตกลื่นๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเมนูเพื่อสุขภาพ สุกี้ เรากินไปเรื่อยๆครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับผมบรรยากาศสวยๆ